ครับผมกฤษดาหนูธนา วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับปัญหาสุขภาพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบล ซึ่งอาจจะเกิดจากเรื่องของเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และหนึ่งในนั้นก็มีปัญหาเรื่องโรคไต ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ทำให้ผู้ป่วยมีความทุกข์ทรมานใจ และมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนเหล่านั้นเป็นอย่างมาก โรคไตวายเรื้อรังถ้าตรวจพบแต่ในระยะเริ่มต้นเนี่ยก็ยังสามารถรักษาแบบประคับประคองและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความเป็นปกติ แต่ในเมื่อใดก็ตามที่เข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้ว การล้างไตก็เป็นการรักษาอีกวิธีหนึ่งที่เราจะพาไปดูกันในวันนี้ เมื่อพูดถึงการฟอกไตหลาย ๆ ท่านคงนึกถึงการฟอกไตโดยใช้เครื่องอัตโนมัติ ซึ่งอาจจะต้องเสียทั้งเงินและเวลาเป็นจำนวนมากนะครับ ถึงแม้จะมีความเพียบพร้อมในด้าน ทั้งสองด้านนี้ แต่ก็ยังมีคนไข้ที่รอเข้าคิวอีกเป็นจำนวนมากในการที่จะต่อรอเครื่องฟอกไตนี้ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับการฟอกไตอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งสอดคล้องกับวิถีชีวิตในชุมชน และบริบทของชุมชน ที่อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี งั้นทุกท่านตามผมมาเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่พาทุกท่านมาพบกับพี่นิดหน่อยนะครับ เป็นพยาบาลประจำคลินิกโรคไตโรงพยาบาลม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้รบกวนพี่นิดหน่อยนิดนึงช่วยเล่าเรื่อง ประวัติความเป็นมาของคลินิกโรคไตของโรงพยาบาลม่วง 30 ให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังนิดนึงนะครับพี่นิดหน่อย
ค่ะได้ค่ะก็คือในส่วนของโรงพยาบาลม่วง30นะคะเราก็เริ่มให้บริการงานคลินิกล้างไตทางช่องท้องนะคะแล้วก็คลินิกโรคไตเรื้อรังเนี่ยตั้งแต่ปี 2552 นะคะก็คือ จะเห็นว่า แต่ก่อนคุณหมอท่านทำวิจัยด้วยนะคะคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ค่ะก็คือคนไข้ที่เป็นคนไข้ในกลุ่มโรคไตเรื้อรังนะคะก็จะมีแยกออกเป็นทั้งคนไข้ในระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3แล้วก็ระยะที่4ระยะที่5นะคะถ้าเป็นในคลินิกโรคไตเรื้อรังเนี่ยก็จะให้บริการในกลุ่มคนไข้ระยะที่1ถึงระยะที่4นะคะแต่พอเข้าสู่ในระยะที่5หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโรคไตในระยะสุดท้ายนะคะก็จะมารับคำแนะนำที่งานคลินิกล้างไตทางช่องท้องก็ถ้าสมมติว่าคนไข้เลือกการรักษาที่เป็นการล้างไตทางช่องท้องก็สามารถเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลม่วง30ของเราได้เลยค่ะ
โอ้อย่างนี้เจอผู้ป่วยเยอะๆคนไข้เยอะๆอย่างนี้เนี่ยมีตัวอย่างเคสไหนหรือผู้ป่วยรายไหนที่ประทับใจแล้วทำให้ เรารู้สึกว่าการทำงานตรงนี้มีคุณค่ามากๆมีไหมครับเนี่ยพี่นิดหน่อย
มีค่ะค่อนข้างเยอะเลยด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วคนไข้ที่มาเรียนการล้างไตทางช่องท้องก็มามีกิจกรรมร่วมกันกับเราแล้วก็ทางกลับไปอยู่ที่บ้านเขาก็มีเหมือนชมรมร่วมกันแล้วก็มีความสนิทสนมเป็นเพื่อนเพื่อนให้คำแนะนำให้คำปรึกษากันในเรื่องของการปฏิบัติตัวการดูแลตัวเองที่บ้านนะคะว่าเขาจะต้องทำยังไงแล้วก็มีกิจกรรมยังไงที่จะผ่อนคลายความเครียดได้นะคะ เดี๋ยวมีกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มคนไข้ที่ค่อนข้างน่ารักเหมือนกันกลุ่มนี้อยู่ในหนึ่งในตัวอย่างของหลายๆกลุ่มแล้วกันนะคะก็จะเป็นการใช้ชีวิตร่วมกันในชุมชนใกล้ๆเคียงกันนะคะแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันเดี๋ยวคงต้องพาท่านผู้ชมเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่นิดหน่อยจะเป็นคนพาเราเข้าไปชม
ได้ค่ะได้
ผู้ป่วยกลุ่มนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ได้ค่ะยินดีค่ะค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราคงจะต้องติดรบกวนพี่นิดหน่อยให้พาเราเข้าไปชมผู้ป่วยกลุ่มนี้แล้วกันนะครับเนาะ
ค่ะยินดีค่ะค่ะ
ครับ ฟังคุณหมอนิดหน่อยพูดไปแล้ว หลายคนคงมีคำถามในใจกันสินะครับว่า คนไข้ที่เป็นโรคไต และผ่าตัดโดยมีสายล้างไตที่ติดอยู่บริเวณหน้าท้อง จะสามารถดำรงชีวิตอย่างคนปกติได้อย่างไร เอาเป็นว่า เราไปตามติดชีวิตคนไข้ที่รับการวางสายล้างไตทางหน้าท้องกันนะครับว่าเขาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างคนปกติได้จริง ๆ หรือเปล่า โดยคุณหมอนิดหน่อยจะเป็นผู้อาสาพาไปชมกันครับ พร้อมแล้วก็ตามกันไปดูเลยครับ
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจ เดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมจะเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิต
นี่แหละครับคนไข้ CAPD คนแรกของเราที่เรามาเยี่ยมกันในวันนี้ คุณยายทองดี ซึ่งเป็นผู้ได้รับการบำบัดทดแทนไตด้วยการล้างไตทางหน้าท้อง เริ่มทำงานล้างไตตั้งแต่เดือนมกราคม พ.ศ. 2554 ที่ผ่านมา เราว่ารู้สึกมันดีขึ้นอยู่
ดีอยู่ ดีอยู่ค่ะ
จั่งใด
ตื่นมานี่ก็จะว่าง่ายสิบ่อยู่ก็ซักผ้าให้หลานพู้น
หึ
ซักผ้าให้หลานตากผ้าซักผ้าพู้นนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวให้หลาน
เออ
แต่งตัวให้หลานไปโรงเรียนพู้น
เออ
เปียเผ้าเปียผมให้
แต่ก่อนเฮ็ดได้บ่
แต่ก่อนก็บ่รู้จักแหล้วเขาตัวบ่สำบายบ่เฮ็ดแหล้ว บัดห่าวางสายมานี่ตัวว่าตัวอยู่ดีมีแรงเขาสั่งเฮ็ดแหล้ว
เออ
มัดผมมัดเผาให้แต่งตัวทาแป้ง ใส่เสื้อใส่ผ้าให้แล้วหาถุงเท้า
อันนี้มีหยังแหน่เนี่ยครับแม่
ค่ะ
มีหยังแหน่
มันของใช้นั่นบ่
แม่น นั่นยังแม่
น้ำเกลือ
น้ำเกลือ
เออตอนนี้มันสิเบิดมันสิบ่ฮอดมันสิ15มีแค่นี้ มีแค่นี้ก็เลยให้ลูกไปว่าซั่นนี่ได้ให้ลูกอันสั่งไปบนขอให้ลูกไปขอคุณหมออ๋อยหมอไก่มาให้จักหน่อย
อ้าวแล้วเวลานอนเฮ็ดจังไดอะถ้าสมมุติลองสมมุติให้เบิ่งแหน่เวลาเฮ็ดน่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะฟ้องอย่างจังซี่แหละ
อืม
เอาออกมานี่เนี่ยเอามาห่อไปนี่ก็ลงมานี่ก็มาปลดออกแล้วก็ ปิดจุดแข็งแล้วเปิดก็ปล่อยออกแล้วต่อสายยางเขาเท่านั้นก็ที่แรกก็ปล่อยสายออกซะก่อน
อืม
ดูคุณยายทำอย่างคล่องแคล่วอย่างนี้แล้วก็น่าชื่นใจแทนคุณหมอนิดหน่อยนะครับ ทำที่คนไข้เอาใจใส่และดูแลสุขภาพของตนเองอย่างดีขนาดนี้
แล้วอัน
แบบนี้คงไม่ต้องสอนกันแล้วล่ะเอ๊ะ
คันเขาเทื่อนึงก็หอยแล้วก็คันทำก็ทิ้ง
คุณยายลืมอะไรหรือเปล่านะ วันนี้เราทราบว่าคุณยายมีกิจกรรมกันพอดี โดยได้นัดกับเพื่อนๆ ที่ได้รับการวางสายผ่าตัดฟอกไตทางหน้าท้องไปหาหน่อไม้มาฝากคุณหมอนิดหน่อยและพวกเรา งั้นก็พอดีเลยครับ กำลังอยากทราบพอดีว่าหลังผ่าตัดวางสายฟอกไตไปแล้ว คุณยายจะสามารถใช้ชีวิตประจำวันแบบปกติได้หรือเปล่า
มันชุบในวัดเลยเหรอ
นี่ก็เป็นคุณยายอีกท่านหนึ่ง คือคุณยายเจียมที่ได้รับการวางสายหน้าท้องเช่นกัน
ที่ว่า
ดูๆแล้วคุณยายก็ปกติดีเหมือนคนทั่วๆไปนะครับ
ดีหลายแท้ๆมันดีจั่งใด
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณยายทองดีไปหาเพื่อนกันครบหรือยัง
เราจะเข้าลงมากินเครื่องไหนกันหน่อย
เอาล่ะครับ ทีนี้ก็ครบทีมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคุณยายจะหาหน่อไม้ได้หรือเปล่า
เขาไปหาหน่อยสิเว้ยเอาเข้าไปบ่
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไป ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด
เข้าไปแป๊บเดียว คุณยายก็ออกมาพร้อมกับหน่อไม้เต็มตะกร้า เรียกได้ว่าแทบจะล้นออกมาเลยทีเดียว ทั้งๆที่วันนี้แดดก็ร้อนซะด้วย ไม่เชื่อดูที่หน้าของผู้ดำเนินรายการก็ได้ครับ ว่าร้อนจริงๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำเสนอในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตของผู้ป่วยฟอกไตทางหน้าท้อง ที่ยังใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขและมีความสุข บางท่านอาจจะแข็งแรงกว่าคนเราทั่วๆไปด้วยซ้ำไป แต่เหนือสิ่งอื่นใด สุขภาพร่างกายของเราก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ดังคำในพระพุทธศาสนาว่าอโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับสุขภาพที่แข็งแรงและรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ที่ยังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป